สวัสดีครับพี่น้องปองปอยทุกหม่องทุกบอนครับพี่น้องครับ พี่น้องทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับพี่น้องพบปะกันที่เก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับ ที่นี่วิถีวิชาวบ้านครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่น เลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้อง อาดหลายครับ นี่เขามันกำลังให้อาหาร ไก่ตีนกล้องวะนี่
ตื่นคนตื่นคน ปกตินี่มันแลนมาก
ตัวนี้เลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์บ่ครับตัวนี้
แมนครับ
อืม
ไก่สาว
ตัวนี้เป็นไก่สาวนะครับเตรียมชุดเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับ ครับดูเราไก่นะพี่น้องครับ มันจะทำเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับพี่น้องครับ ล็อกหนึ่งจักตัวนะครับ
ครับ
ล็อกหนึ่งเขาผสมจากตัว
ไอ้ ผู้หนึ่งเมียหาครับ
ตัวหนึ่งมีหาเนาะ
อยู่ประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
มันตื่นมันตื่น
มันบ่เคยเห็นกล่องว่าไก่นี่
หนีหมดเลย
การให้อาหารกำลังให้อาหารพอดีครับพี่น้องครับ อ่า
มองหามาก
เบิ่งกัน นี่คือการทำคอกเนาะ คอกนี่กว้างเท่าไหร่เนาะ
ไอ้ สองคูณ เมตรห้าสิบแหละครับของของหนึ่งอยู่ประมาณนี้
สองคนเมตรสิบ ครับอาหาร อาหารนี่ เป็นอาหารผสมเองเนาะ
แม่นครับมีอาหารสำเร็จรูปผสมนั่น ก็มีป้ายเขานิดหน่อย
ครับ ก็เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ หาตัวหนึ่ง ไก่บ้านล้านเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดมีจักร้อยเมียครับ
ก็ณตอนนี้ก็ประมาณสามร้อย
อ่า
กว่าๆเนี่ยแหละครับ
สามร้อยกว่าเมีย
แต่แต่ไอ้โต้มันไข่นั่น ประมาณสองร้อยนะครับ
สองร้อย
ไก่สาวอยู่ประมาณร้อยกว่าเนี่ยแหละร้อยห้าสิบอยู่ประมาณนี้
โอ้นี่ครับนั่นเหล่าไก่ ผสม เป็นเหล่าผสมเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นขอบผสม
ผสม
ปล่อยน้ำขวางขังน้ำ
เป็นการเลี้ยงขังน้ำปล่อยน้ำ
อย่างละครึ่งครับสลับกันไป
ครับมีแต่แม่งามๆ
เดินก่อน
ตื่นกล่องว่านี่ โอ้
ปกตินี่แห้ง
เขาสิให้อัตราจังไดครับนี่อาหารนี่
ครับ มื้อมื้อละสิบกิโลนี่แหละครับ
มื้อละสิบกิโลตัวนี้หมายถึงว่าคอกหนึ่งสิให้อยู่ประมาณนี้บ่
แม่นแม่นแม่นครับเพราะว่าก็ ก็เริ่มแรกก็สิให้น้อยๆล่ะพอเราเห็นว่ามันกินเบิดอะเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อืมเราสามารถบอกได้พี่น้องได้บ่ว่ามีส่วนผสมหยังแหน่นี่
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารสำเร็จรูป
อาหารสำเร็จรูป
แม่นครับแล้วข้าวป้ายถ้าเรามีห้ำเราก็เอาห้ำใส่ครับถ้ามีข้าวโพดเราก็ผสมนะเราผสมวัตถุดิบที่ แต่ละพื้นที่ที่เรามีนะครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น เป็นอาหารลดต้นทุนบ่
ก็เกือบๆครับ
เกือบลดต้นทุนเนาะ
แม่นแม่นครับ แต่แต่
อ๋อ
พอพันธุ์ในพันธุ์มันต้องมีอาหาร
มันต้องโปรตีนครบเนาะสารอาหารครบ
แม่นแม่นครับถ้ามาสั่น มันสิบ่ไข่นะครับ
อัตราการไข่ก็สิบ่สม่ำเสมอ
แม่นครับ
โอ้ครับ
มันก็ ผสมวิตามินแหน่สำหรับไก่ไข่นะครับเฮาเฮามาผสมแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เอาน้ำแช่แหน่เพิ่นเฮาผสมน้ำนำแหน่ให้มันอืดขึ้นมานะครับ
อืม
เราก็สังเกตถ้าว่าถ้าให้ให้ให้หลายไปมันสิบูด
โอ้ครับมันสิกินบ่เบิดมันสิ
แม่นครับ
มันสิเสียแม่นบ่
อันนี้เฮาก็ให้พอดีพอดีก็สังเกตเบิ่งเอาครับว่า
อืม
ถ้าให้น้อยไปเพิ่นก็กินบ่อิ่มเฮาก็
กินบ่อิ่ม
มื้อหลังมาเฮาก็ ให้เพิ่มจั่งซี้นะครับ
โอ้ หอมดีขนาดเนาะ
แม่นครับมันมัน
ต้องต้องผสมทุกทุกมื้อเนาะ
แม่นแม่นครับ
อืม
แต่ถ้ามันสิบูดเพราะมันผสมน้ำเด้ครับ ถ้าให้แบบแห้งๆมันบ่กินไก่ผม <laughs> ไก่มันบ่ชินกับแบบแห้งๆมันเคยชินแต่แบบจั่งซี้ล่ะ
อ้าวไก่บ่กินบ่
ถ้าเปลี่ยนปึ๊บเพิ่นก็สิหยุดไข่ทันทีนะครับ
โอ้ถ้าเปลี่ยนสูตรอาหารนี่สิหยุดเลย
แม่นครับถ้าเปลี่ยนน่ะหยุดเลยเดือนหนึ่ง บ่ไข่เลย
โอ้ บ่ไข่เดือนหนึ่งเลยบ่
แม่นครับ
อา
แต่ไข่ก็ไข่น้อยนะครับ
ครับตัวนี้อาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่นครับ มันต้องสังเกต สังเกตไก่เรานำ เพราะถ้าให้น้อยกว่านี้เพิ่นก็บ่ไข่ ถ้าให้หลายมันก็เปลืองไปมันบูด <laughs> แม่นครับพอเกลือเช้ายามแลงมามันก็บ่กินแล้วครับไก่
อืม มันก็สิเสียอาหารทันทีซื่อ มันกลายเวลาไปเนาะ
ถ้าน้ำเราก็ผสมวิตามินแหน่ครับ
แต่แม่งามๆพี่น้องเอ้ย หาตัวหนึ่งวะนะ เอ๊ะตอนนั้นไข่ตกแล้วตัวนี้บ่ไข่ใส่รังบ่นี่
ช่วงนี้ไข่ในดินครับ
อ๋อแปลกเนาะ
มันมันร้อนครับช่วงนี้ มันมักไข่ในขี้ดินช่วง เฮ็ดรังให้ก็บ่ไข่ดอกล่ะ
ตัวนี้แม่พันธุ์นี่ได้อายุจักปีแล้วครับนี่
รุ่นนี้น่าสิ สิสองแล้วล่ะครับนี่
สิสองปีแล้วแต่ยังไข่ดีอยู่
แม่นครับ มัน มันก็มีปีหนึ่งกับสองปีมันสิผสมกันอยู่นะครับ
ครับ
เพราะผมสิเลี้ยงขึ้นมาล็อตละหน่อย เพราะว่า
อย่าให้มันขาดอย่าให้มันขาดตอน
แม่นแม่นครับ ตัวใดเฒ่าเราก็ขายออก ขายกิโลไป
อืมปกตินี่สิเอาแม่พันธุ์ไว้ไว้จักปีครับผมค่อยเปลี่ยนใหม่
ก็ตั้งเป้าไว้ก็ประมาณสองปีล่ะครับ
สองปีนี่คือเปลี่ยนแม่พันธุ์เลย
แม่นแม่นครับ เพราะก็สังเกตเบิ่ง เพราะถ้าตัวใดมันบ่ไข่เราก็ค่อยปลดไปนะครับ
ครับ
เราก็สัง เราก็ลองเบิ่ง เพราะว่าถ้าเราขังไปโดนแล้วเพิ่นบ่ไข่เราก็ขายกิโลเลยนะครับ
ขายกิโลได้เลย
เพราะว่าเอา เอาไว้มันก็เปลือง
<laughs> เปลืองอาหารซื่อๆมันบ่ไข่
<laughs> แม่นครับ มันสิ ขาดทุนนำ นำพวกนั้นล่ะครับ แต่ถ้าไก่ปีสองปีนี่เพิ่นสิไข่ดีอยู่ครับ
สิไข่สม่ำเสมอไข่ใหญ่
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
อืมการ
เพราะว่าเลี้ยงเอาไข่มันนี่เรา เราก็ต้องเอาสาวสาวแหน่ครับ
การผสมติดนี่ก็ดี
แม่นแม่นครับ มันสิ
อ๋อ
เชื้อมันก็สิแรงนำครับ ก็บ่ค่อยมีตายโคม แต่ถ้าเอาไก่เฒ่ามามันก็
ครับพี่
มันสิเสียหลายกว่าได้นะครับ <laughs> เพราะเราลงทุนส่ำเก่า
อ๋อ
กำไรมันก็สิน้อยลง
ช่วงนี้ก็พี่น้องให้ความตอบรับตอบรับดีเนาะ
ครับ ครับผม
คุณรู้บ่พอไข่บ่บ่บ่พอส่ง
<laughs> ตั้งแต่คลิปที่แล้วก็โทรมาหลายครับ
อ๋อ <laughs> สุดยอดครับพี่น้องครับจะได้ไปเยี่ยมยามตามข่าวเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้องอ๋อชื่อจั่งใดน้อชื่อฟาร์มบอกเพิ่นอีกแหน่
อ่า ถ้า Facebook ก็เพื่อนแพงไก่บ้านฟาร์มครับ
ครับ
ถ้าเพจก็ลูกไก่บ้านศรีสะเกษครับ
ไก่สีบ้านศรีสะเกษเนาะถ้าพี่น้องสั่งจั่งใดก็ได้ลูกไก่บ้าน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนเนาะ
แม่นครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อามาเฮ็ดให้พี่น้องเห็นแล้วตัวนี้ก็เป็นเป็นคอกของแม่พันธุ์
<laughs> แม่นครับ อันนี้คอกผสม
ครับ
คอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เราสิบ่เฮ็ดผสมหลายกว่านี้ได้บ่จากหนึ่งต่อเจ็ดต่อแปดนี่ได้บ่
น่าสิได้อยู่ครับ แต่ไก่ผมมันยังบ่ทันหลายปานนั้น ผมก็เลยปล่อยข้างนอกนำแหน่แม่นแม่นครับ
อ๋อปล่อยข้างนอกนำนั่น
เพราะว่าตัวผู้มันหลายก็ ก็เลยปล่อยให้มันทับข้างนอกนำนะครับ
อ๋อ
ก็
เป็นเขาเรียกว่าอย่าไป
สัดส่วน
อย่าบังคับมันแรงหลาย
แม่นครับ
ให้มันได้เรียนเล่นเล่นหยังแหน่เนาะ
แม่นครับ เพราะว่าถ้าใส่หลายมันก็สิเปลืองล่ะครับ เพราะว่าไก่มันอยู่ในพื้นที่แคบแคบมันก็สิแย่งกันกินนะครับ
แม่น มันสิอยู่ประมาณหนึ่งต่อห้าพอดี
แม่นครับ สำหรับผมแล้วผมว่าหนึ่งต่อห้านี่ล่ะ มันสิไข่สม่ำเสมอนะครับ
อืมสม่ำเสมอ
ถ้าใส่น้อยกว่านี้เพิ่นก็บ่มีตัวแย่ง เพิ่นก็สิบ่ค่อยไข่
อืม
เหมือนมันอิสระเกินไปนะครับ
ครับ
แต่ถ้าห้า ห้า ห้าหนึ่งนี่เพิ่นสิแย่งกันกิน บัดนี้เพิ่นก็สิสมบูรณ์ไวนะครับ
หาหนึ่งนี่ได้ได้บ่ คอกละสามไข่
โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนั้นล่ะครับแม่นแม่น
ประมาณสามไข่เนาะเพราะไข่มันไข่บ่พร้อมกันอยู่แล้ว
แม่นครับ แต่แต่ถ้าสามหนึ่งนี่อาจสิได้ห้องละหน่วยอยู่ประมาณนี้ครับ <laughs> เหมือนเพิ่น้
ห้องละหน่วยบ่ โอ
กินกินเหยื่อก็บ่หมดให้น้อยก็บ่หมดจั่งซี้นะครับ
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนเพิ่นบ่มีตัวยั้งนะครับ
ครับ
แต่ถ้าให้สี่ให้ห้าหนึ่งแล้วก็คราวเดียวครับ เอาเข้าประมาณบ่จักมื้อก็ไข่แล้วครับ
ก็ไข่เลยเนาะ
แม่นครับ เพิ่นก็กินหลายมันก็สมบูรณ์นะครับ
อืม ครับนี่ก็คือเอ่อให้คำแนะนำจากผู้เลี้ยงโดยตรงเนาะครับพี่น้องเนาะ
จากการ <chuckles>
ก็คือว่า อยู่ในอำเภอห้วยทับทันเราก็ถือว่าเจ้านี่คือสิเจ้าใหญ่กว่าหมู่ล่ะคิดว่าเนาะ
ครับ <chuckles>
ประมาณสองสามร้อยแม่นี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยถ้าเลี้ยงไก่พื้นบ้านได้สองสามร้อยแม่นี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาก็ถือว่าเป็นผู้ประสบสำเร็จผู้หนึ่งอะเนาะ
ก็ละละพอระดับหนึ่งครับ พอเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
ครับ หลังจากที่ไปโลดเล่นอยู่ในกรุงเทพมาโอ้ยหลายสิบปีพี่น้องครับ
แม่นครับ <chuckles>
แต่กลับกลับมาอยู่บ้านเราบ่มีหยังเฮ็ดก็นี่ล่ะ
ก็มาอยู่สามปีนี่ก็ถือว่า
ประสบผลสำเร็จอยู่ได้เนาะ
แม่นครับ ก็ก็ได้หลายกว่าอยู่กรุงเทพเลยล่ะครับ
แม่นครับแม่น
ก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายเรามันมันก็น้อยลงค่าครองชีพมันน้อยลง
มันน้อยลง เพราะหนึ่งก็อำเภอห้วยทับทันเราก็ขึ้นชื่อลือชาเกี่ยวกับปิ้งไก่ไหม้ไม้ดันอยู่แล้วเนาะ
แม่น แม่นครับ ไก่ย่างไหมมะดัน
ไก่ไก่ย่างห้วยทับทันนะครับ
ไก่ย่างห้วยทับทัน
อ้าวพาไปเบิ่งอีกย่างไปเกลือแล้วยัง
เกลือแล้วล่ะครับผมสิไปเสริมเสริมมันซื่อซื่อ
เกลือแล้วเนาะ อ่าไปเสริมเบิ่งโอ้สุดยอดมาตรฐานนะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศได้
มันบ่เข้ามาเลย